ยินดีกับโปรตุเกสด้วยละกันนะครับทัพฝอยทองเมื่อวานเองเนี่ยก็คว้าแชมป์นะครับยูฟ่าเนชั่นลีกเองเนี่ยเป็นอันที่เรียบร้อยนะครับใครตามหน้าช่องหนึ่งตัวเน้นเองเนี่ยก็ขอแสดงความยินดีด้วยละกันนะครับเมื่อวานวางไว้ให้เองเนี่ยอย่างลองโปรตุเกสครับเน้นเน้นหนักๆที่หน้าตักที่วางไว้ให้เองเนี่ยไม่ทำให้ผิดหวังเลยครับเดี๋ยววันนี้จัดมาให้เหมือนเดิมนะครับหนึ่งคู่ตัวเน้นที่น่าใส่หนักหน้าเทหน้าตักด้วยกันในค่ำคืนนี้เนาะก็จะเป็นฟุตบอลโลกนะครับรอบคัดเลือกเองเนี่ยโซนยุโรปนะครับเจ้าบ้านอย่างอิตาลีเองเนี่ยวันนี้เจออย่างด้านผู้มาเยือนอย่างมอลโดวาครับเจอล่าสุดเองเนี่ยอิตาลีครับกดมอลโดวาเนี่ยไปถึง6-0เลยครับอิตาลีวันนี้ลงเล่นเกมที่2ครับซึ่งอิตาลีเองเนี่ยไม่มีแต้มเลยมาเจอมอลโดวาเองเนี่ยซึ่งเป็นหนึ่งทีมเลยนะครับในการเสียประตูเองเนี่ยในกลุ่มนี้เองเนี่ยค่อนข้างที่สูงนะครับนะ2เกมเนี่ยแม่งเสียไปถึง8ประตูแล้วนะครับอิตาลีชุดนี้เองเนี่ยยังไว้วางใจพวกเขาได้เลยว่าในการผลิตสกอร์เองเนี่ยผมมองว่ามีโอกาสที่จะมีถึง3ประตูเองเนี่ยค่อนข้างที่สูงนะครับก็สายวอเตอร์ในการมาขึ้นมาเองเนี่ยโอ้โห สวยเหลือเกินนะครับ ตอนนี้ในการปรับเปลี่ยนขึ้นเข้ามาเองเนี่ยก็ยังมีโจทย์ให้กดได้นะครับ2ช่วงตัวควบ2วันนี้ถ้าจะเลือกเชียร์เนี่ยมองเจ้าบ้านครับอย่างอิตาลี3เม็ดมีแน่นอนครับ